สวัสดีค่ะ ปรับความป่วยด้วยโยคะกับครูศิค่ะ วันนี้เราจะมาฝึกโยคะด้วยท่าง่ายๆนะคะ เพื่อคลายความตึงบริเวณขาหนีบและต้นขาของเรานะคะสำหรับท่านที่นั่งทำงานนานๆนะคะ อาจจะทำให้ตรงบริเวณขาหนีบตรงนี้นะคะ แน่นและตึง ส่งผลทำให้ต้นขาเราเนี่ยตึงไปด้วย หัวเข่าตึง หน้าแข้งข้อเท้าตึงนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาคลายไปด้วยกันค่ะพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยค่ะ เดี๋ยวให้เรานั่งลงไปที่ส้นเท้าเรานะคะ นั่งให้ก้นของเราสัมผัสลงไปที่พื้นแล้ววางมือไว้ที่ต้นขา คอบ่าไหล่ใบหน้าผ่อนคลายให้เราค่อยๆหลับตาลงช้าๆสูดลมหายใจเข้าลึกๆออกยาวๆหายใจเข้าลึกๆให้เส้นด้านข้างของเรายกและยืดยาวขึ้นมา หายใจออกยาวๆเขม่าท้องแล้วสูบสะดือดึงกลับเข้าไปด้านใน หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกเขม่าท้องแล้วสูบสะดือดึงกลับเข้าไปด้านใน หายใจเข้าลึกๆท้องพองอกขยายขึ้นมาช้าๆ หายใจออกเขม่าท้องแล้วสูบสะดือดึงกลับเข้าไปด้านใน ค่อยๆลืมตาช้าๆวางมือลงไปที่พื้นในท่า Table Pose นะคะ ให้เราก้าวเท้าขวาของเราขึ้นมาวางชิดขอบเสื่อทางด้านขวาเท้ากับมืออยู่ระดับเดียวกัน ขาซ้ายยืดออกไปด้านหลังจนเรารู้สึกถึงตึงที่ต้นขาและข้อต่อสะโพกแล้ววางหลังเท้าราบลงไป หายใจเข้ากดฝ่ามือกดหลังเท้าด้านซ้ายแน่นๆและยืดอกยืดขาเงยหน้าขึ้นมา หายใจออกให้เราค่อยๆยืดขาด้านหน้าดึงสะโพกไปด้านหลังตึงตรงไหนหย่อนศอกก้มต่ำลงไป หายใจเข้าย่อเข่าลดสะโพกต่ำไปด้านหน้ายืดอกเงยหน้า หายใจออกยืดขาดึงสะโพกไปด้านหลังตึงขาแล้วหย่อนศอกก้มต่ำหายใจเข้ากดเท้าย่อเข่าลดสะโพกต่ำไปด้านหน้ายืดอกยืดขา หายใจออกยืดขาดึงสะโพกไปด้านหลัง หายใจเข้ากดเท้าย่อเข่าลดสะโพกต่ำไปด้านหน้ายืดอกยืดขา หายใจออกดึงสะโพกไปด้านหลังขาตึงหย่อนศอกก้มต่ำหายใจเข้าย่อเข่าลดสะโพกต่ำไปด้านหน้าทีนี้กดมือกดเท้าให้แน่น หายใจออกยืดอกยืดคางมองไปด้านหน้าหนึ่งเงยหน้าค้างไว้ หายใจเข้าออกช้าๆนะคะในท่านี้เราจะรู้สึกตึงบริเวณขาหนีบทางด้านซ้ายและต้นขาซ้ายนะคะยืดตึงไว้เราก็จะค้างไว้สัก5ลมหายใจเข้าออก หายใจเข้าลึกๆออกยาวๆ5 4 3 2 1หายใจออกให้เราค่อยๆดึงสะโพกไปด้านหลังแล้วถอยเท้าด้านขวาลงมาช้าๆกลับมาในท่า Table Pose เหมือนเดิมค่ะ หายใจเข้าลึกๆก้าวเท้าซ้ายขึ้นมาวางชิดขอบเสื่อทางด้านซ้ายให้เท้ากับมืออยู่ระดับเดียวกัน หายใจออกเหยียดขาขวาไปด้านหลังยืดออกไปจนเรารู้สึกตึงที่ต้นขาและข้อต่อสะโพกของเราทางด้านขวา วางหลังเท้าราบลงไปกดฝ่ามือศอกตึงยืดอกเงยหน้าขึ้นมาหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยืดเข่าดึงสะโพกไปด้านหลังขาซ้ายตึงแล้วหย่อนศอกก้มต่ำลงไป หายใจเข้ากดมือกดเท้าลดสะโพกให้ต่ำเงยหน้ายืดอกยืดขา หายใจออกยืดเข่ายืดขาดึงสะโพกไปด้านหลังตึงแล้วหย่อนศอกก้มต่ำหายใจเข้ากดเท้าลดสะโพกต่ำมาด้านหน้ายืดอกเงยหน้า หายใจออกยืดขายืดเข่าดึงสะโพกไปด้านหลังตึงแล้วหย่อนศอกมองต่ำหายใจเข้าลดสะโพกให้ต่ำแล้วยืดอกยืดขาเงยหน้าไว้ทีนี้ให้เรากดฝ่ามือกดเท้าขวากดเท้าซ้ายแน่นๆให้ข้อต่อสะโพกเราตึงต้นขาเราตึงกดน้ำหนักลงไปที่เท้าด้านหลังแน่นๆนะคะน้ำหนักจะได้ไม่ลงไปที่หัวเข่าเรา หายใจเข้าออกยาวๆช้าๆกดฝ่ามือศอกตึงยืดอกเงยหน้าหรือมองตรงค้างไว้ ห้าลมหายใจเข้าออก5 4 3 2 1หายใจออกให้เราค่อยๆถอยสะโพกถอยเท้าด้านซ้ายลงมา ให้เรานั่งลงไปที่ส้นเท้า เดินมือถอยกลับมาวางศอกลดหน้าผากลงไปช้าๆคอบ่าไหล่ผ่อนคลายนะคะให้เราผ่อนคลายหลังส่วนล่างผ่อนคลายข้อต่อสะโพกสักครู่หนึ่ง หายใจเข้าลึกๆออกยาวๆช้าๆค้างไว้5 4 3 2 1หายใจเข้าเงยหน้าดึงลำตัวขึ้นมาช้าๆหายใจเข้าเราค่อยๆนั่งลงไปและเหยียดขา ออกมาด้านหน้าขาซ้ายเหยียดตรงเราจะพับขาด้านขวาของเราเข้ามาก่อนนะคะวางหลังเท้าราบลงไปนะคะเราจะไม่นั่งทับส้นเท้าเรานะ ทีนี้ใครที่เจ็บที่หลังล่างนะคะเราอาจจะต้องมีอุปกรณ์วางไว้ที่หลังเรานะคะใครมีบล็อกใช้บล็อกใครไม่มีนะคะใช้หมอนข้างใบใหญ่ๆก็ได้วางยาวๆออกไปแบบนี้นะคะ เราจะได้ไม่เจ็บที่หลังล่างนะคะเอามือจับบล็อกหรือหมอนข้างของเราไว้แล้วค่อยๆนอนลงไป อย่าดันบล็อกหรือหมอนข้างลงไปที่หลังล่างเรานะคะให้มันอยู่ที่หลังกลางไล่ขึ้นไปจนหาศีรษะเรา พอวางได้เรียบร้อยนะคะให้เรากดเข่ากดหน้าแข้งสังเกตดู หัวเข่าทางด้านขวาที่เราพับเนี่ยขาขวาที่เราพับเนี่ยเขาจะต้องไม่เด้งขึ้นมานะคะถ้าเด้งแสดงว่าเราจะต้อง support หลังเราให้สูงขึ้นมาอีกนะคะอาจจะเพิ่มความสูงของหมอนหรืออุปกรณ์ที่เรารองไว้ที่หลัง หงายฝ่ามือวางไว้ด้านข้างนะคะถ้าใครนอนลงไปแล้วรู้สึกว่าไม่สบายที่หลังให้เราชันเข่าด้านซ้ายขึ้นมา แบบนี้นะคะก็จะทำให้หลังและสะโพกของเรานะคะ สบายขึ้นโดยเฉพาะสะโพกจะแนบลงไปที่พื้นมากขึ้นและเราจะมีแรงกดที่หลังเท้าด้านขวาหน้าแข้งหัวเข่าและต้นขานะคะหายใจเข้าออกช้าๆให้เราค้างไว้5ลมหายใจ5หายใจเข้าลึกๆออกยาวๆ4 3 2 1ให้เราค่อยๆยืดขาด้านซ้ายออกไปหายใจออกมือสองข้างขยับมาวางไว้ข้างสะโพกเรา หายใจเข้ากดฝ่ามือดันลำตัวกลับขึ้นมา หายใจออกให้เราคลายเท้าขวาเหยียดออกมาด้านหน้าขาขวาเหยียดตรงนะคะสลับข้างเราก็พับเข่าด้านซ้ายเข้ามา วางหลังเท้าราบลงไปโดยที่เราไม่เอาก้นนั่งทับส้นเท้าซ้ายนะคะก้นเรายังอยู่ที่พื้นเหมือนเดิมค่ะอุปกรณ์รองไว้ที่หลังนะคะมีบล็อกใช้บล็อกมีหมอนใช้หมอนนะคะถ้าเข่าเราเด้งลอยขึ้นมาแสดงว่าเราต้องการเพิ่มความหนาหรือความสูงของอุปกรณ์ที่เรารองไว้นะคะ กดเข่ากดหน้าแข้งกดหลังเท้าลงไปนะคะทางด้านซ้ายเนี่ยให้แนบพื้นไว้ หงายฝ่ามือวางไว้ด้านข้างแล้วค่อยๆชันเข่าด้านขวาขึ้นมาเพื่อให้หลังเราสบายขึ้นและให้ก้นทั้งสองข้างของเราแนบลงไปที่พื้นหงายฝ่ามือหย่อนศอกคอบ่าไหล่ผ่อนคลายไว้นะคะหายใจเข้าออกยาวๆช้าๆค้างไว้ สุดลมหายใจเข้าลึกๆหายใจออกสูบสะดือดึงกลับเข้าไปด้านในช้าๆ5 4 3 2 1เหยียดขาด้านขวาออกไปหายใจออกมือสองข้างขยับเข้ามาวางข้างสะโพกข้างลำตัวเรา หายใจเข้ากดมือกดศอกกดเท้าแล้วค่อยๆเกร็งหน้าท้องดึงลำตัวกลับขึ้นมา หายใจออกให้เราคลายเท้าซ้ายออกมาช้าๆขยับเข่าขยับเท้าพับเข่าสองข้างของเราเข้ามาค่ะ ทีนี้ให้เรานั่งลงไปที่ส้นเท้าเอาเท้าชิดติดกันนะคะแล้วค่อยๆแยกหัวเข่านิดนึงนั่งลงไปให้ก้นของเรานั่งทับส้นเท้าไว้เปิดเข่า เหมือนเดิมค่ะเราจะใช้บล็อกรองเข้าไปที่หลังเหมือนเดิมนะคะถ้าเข่าเราเด้งขึ้นมาแบบนี้แสดงว่าเราจะต้องเพิ่มความสูง ความหนาของบล็อกที่รองไว้ที่หลังเราขึ้นมา ค่อยๆนอนลงไปนะคะเพื่อป้องกันไม่ให้หลังล่างเราเจ็บเนาะเราต้องมีอุปกรณ์รองไว้นะคะ พยายามนั่งลงไปแล้วกดหัวเข่ากดหน้าแข้งหลังเท้าของเราให้ราบลงไปที่พื้นแล้วหงายฝ่ามือวางไว้ด้านข้าง เราก็จะสังเกตว่าข้อต่อสะโพกตรงนี้นะคะตรงบริเวณขาหนีบตรงนี้มันเปิดแล้วต้นขาเราเนี่ยยืดยาวออกไป หายใจเข้าลึกๆออกยาวๆค้างไว้5ลมหายใจเข้าออก5สุดลมหายใจเข้าลึกๆหายใจออกสูบสะดือดึงกลับเข้าไปด้านในช้าๆ4 3 2 1มือสองข้างขยับมาวางไว้ข้างสะโพกหายใจเข้ากดหลังเท้ากดเข่ากดหน้าแข้งแล้วเกร็งหน้าท้องไว้ค่อยๆใช้มือใช้ศอกดันลำตัวกลับขึ้นมา หายใจออกผ่อนคลายนะคะ เราก็จะมาผ่อนคลายหลังกันด้วยท่าเต่าหรือ Turtle Pose นะคะเท้าประกบกันเลื่อนเท้าออกไปด้านหน้าสอดมือสอดแขนของเราเข้ามา ใต้หน้าแข้งหรือข้อเท้าเรานะคะวางศอกได้วางวางไม่ได้หลังตึงแล้วพอหายใจเข้าลึกๆหายใจออกสูบสะดือยืดหลังล่างให้ยาวแล้วลดหน้าผากลงไปตึงหลังแล้วพอ หายใจเข้าออกให้เราค้างไว้5ลมหายใจนะคะคอบ่าไหล่ไม่เกร็ง หายใจเข้าลึกๆสูบสะดือดึงกลับเข้าไปด้านในหายใจออกยาวๆ5 4 3 2 1ค่อยๆยกศีรษะหายใจเข้าลึกๆเงยหน้ายกเข่าดึงมือออกมา หายใจออกเข้าชิดติดกัน ลองเอาไปฝึกดูนะคะทำบ่อยๆนะคะคนที่มีปัญหาเรื่องตรงบริเวณขาหนีบแน่นและต้นขาตึงมากๆนะคะทำบ่อยๆเดี๋ยวมันจะค่อยๆคลายนะคะแล้วเราก็จะสามารถยืดต้นขาหน้าขาเราได้นะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอฝากคลิปนี้ด้วยนะคะถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์หรือกดเซฟไว้นะคะไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ